เลโก้เป็นภาษาเดนมาร์กซึ่งมาจากคำสองคำ คือ leg และ godt มาผสมกัน และก็มีความหมายว่า play well จากภาษาอังกฤษค่ะ เลโก้เป็นของเล่นในรูปแบบตัวต่อพลาสติก ที่ผลิตครั้งแรกในประเทศเดนมาร์กในปี หนึ่งเก้าสามสอง โดยโอเล่ เคิร์ก คริสเตนเซน โดยช่วงแรกๆเนี่ยเลโก้จะผลิตจากไม้นะคะ เลโก้เริ่มผลิตเป็นตัวพลาสติกในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า มีหลายสี ลักษณะคล้ายอิฐและมีขนาดต่างๆกัน มีปุ่มและร่องเพื่อการประกอบกันโดยไม่ต้องใช้กาว ว้าว คิดได้ไงเนี่ย เพื่อให้ผู้เล่นนำไปสร้างสรรค์ ต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสาม เลโก้ก็เปลี่ยนเป็นพลาสติก เอ บี เอส เลโก้มีหลายแบบและหลายขนาดแบ่งตามอายุผู้เล่น มีตั้งแต่เลโก้เบบี้สำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงเด็ก หก เดือน และก็ยังมีชุด Prince of Persia เลโก้ Atlantis เลโก้ Lord of the Ring เลโก้ Car และเลโก้ Star Wars ล่าสุดมีเลโก้ Friends สำหรับสาวน้อย ห้าถึงแปด ขวบด้วยนะคะ ทุกวันนี้เลโก้มีมากถึง หกพัน ชุดเลยนะคะ และเลโก้ไม่ได้หยุดเป็นเพียงของเล่นตัวต่อพลาสติกเพียงเท่านั้น ทุกวันนี้เลโก้มีทั้งรายการทีวีและก็ภาพยนตร์ และก็มีเกมออนไลน์เป็นของตัวเองเยอะแยะมาก ไอยามานับดูเนี่ยเป็นร้อยเกมเลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเลโก้มากต้องไปที่นี่เลยค่ะเลโก้แลนด์ ก็เป็นสวนสนุกที่เลโก้กรุ๊ปเขาสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจของเล่น และเพื่อสร้างความสนุกสนานแก่ลูกค้า และผู้ชื่นชอบตัวต่อโดยเฉพาะ และจุดเด่นของเลโก้แลนด์นั่นคือการสร้างประติมากรรม จากการประกอบเลโก้ต่างๆ มากมายหลายชนิด เลโก้แลนด์เปิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศเดนมาร์กและใช้ตัวต่อถึง สิบแปด ล้านชิ้น ปัจจุบันมีเลโก้แลนด์ถึง หก แห่ง เลโก้แลนด์เดนมาร์ก เลโก้แลนด์วินเซอร์ในประเทศอังกฤษ เลโก้แลนด์แคลิฟอร์เนียและฟลอริดา เลโก้แลนด์เยอรมนี และล่าสุดค่ะ เลโก้แลนด์มาเลเซีย ที่จะใช้เลโก้มากมายถึง สามสิบ ล้านชิ้น จากรุ่นคุณพ่อสู่รุ่นคุณหลาน เลโก้ใช้เวลาถึง แปดสิบ ปี ยังยืนหยัดสร้างจินตนาการเพิ่มไอเดีย เสริมทักษะให้กับคนทุกเพศทุกวัย ภายใต้คติพจน์ที่ว่า Only the best is good enough ต้องดีที่สุดเท่านั้นถึงจะดีพอ จึงทำให้เลโก้เป็นของเล่นที่อยู่ในใจของทุกคนทั่วโลก ขอบคุณที่ดูคลิปอัยยา และอย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บ รักนะตัวเอง